คึกคักคึกคืนตลาดนัดตลาดแรง
ปลาไปแล้ว
บ้านโพธิเฮาโปตลาดบ้านปลาไหลเจ้งเราใหญ่ไหม
แต่ไม่มี
ก็อีโต๊ะ
โต๊ะเออ
แปดสิบร้อยสิบ
ปอกันเจิงไว้วะ โอ้ติดดีขนาดเท่านั้น ตลาดแรงบ้านบ้านปลาไหลบ้านปฏิประสาน หมู่เก้าไม่โต๊ะดูนะยาย
เจ้งกันเนี่ยบัลลี่
เหมาะไม่โต๊ะดูนะ ตุ๊ตะตะนู่นเลยเนี่ย
เอา
โอ้ คึกคักขนาดโมลูกค้าเยอะเนี่ย
มันก็มูดกล้องแบบพี่
ฮะ
พี่กันไหมเด้อ
อืมไม่สำคัญเนี่ยนะ
เหนียวจังเลย
บื้นเธอเหรอ
ไม่
แก ตะรุยจวก
อีผัดแกเรียนวะ
ผัด
มะเขือเทศเดี๋ยวทอะไร
อะไรอะไรจ้าจวกให้อาบ้านยันเรนยันนอนเนาะ
เขาไม่กินแล้ว
เขาไม่กินแล้วนะชวกนะเขากินแต่ผัดนะ
เขากินอาหาร
เด็กสมัยนี้เขาไม่กินอาหารบ้านด้วย
เขากินของย่าง
ผัดทอด
ผัด
อะไรเรามาคิดตังค์ก่อน
โบกันจ่ายพระนันน่วง ลึกเราจนไม่ทัน โอ้ลูกค้าเราหลายอยู่ได้คึกคักดีด้วย เมื่อนี้ผมอยู่บ้านโพธินะครับมาซื้อ
มานั่งแล้วซึม
กับข้าวนะครับ
เราเราซึม
มาซื้อลูกข้าว มาคิวว่าลูกค้าเป็นหลายหลาย ถ่าก่อนถ่าเคลียร์ก่อนห้องทีหลังก็ได้ห้อง
สิบบาทเลย
ว้าวห้อง
สามสิบเหลือเจ็ดสิบ สามสิบเอ้ยสาวสาวสาว
ผู้ช่วยไม่อยู่แล้ววันนี้ทำไมวุ่นจัง ผู้ช่วยไม่อยู่ป่ะ อ๋อ อ๋อ อ๋อผู้ช่วยกลับบ้านบ่ายสอง กันไว้ให้รอเพื่อนก่อนนะครับ ข้าวเป็นเยอะไอ ว่าบุญเจ้าปะทูตะเดะตะดูตะอะไรนี่นะ
เจ๊เจ๊เจ๊ไหนเนี่ยให้สอนเลิกนะ
เนาะ จ้าดูจ้านะสำไพอยู่เท่าอยู่ ใครก็เคยจ้านี่เคยจ้ากูนิ้วอยู่ดอกใครก็ดิ
ยายไม่นะฮะผู้อะไรอโบยอะไรก็ห้าสิบบาท
ที่บ้านเลยนะ
สามสิบบาท
โอ้ ครับตลาดเลงตลาดเลง
ขอ
ขาตลาดกระรูกใหญ่
ต้มจืด
โรยเยกสกีเลย
เออมาตุกถุงมันดิ
โอ้หิวบึ้นรู้เมื่อทำไมเหรอ
บึ้น อะไร กันเดี๋ยวเรียบลิก
อืมจังตัวไหนอย่างนี้แหละ
เออ
เบี้ยโดน
เบี้ยธรรมดาแค่นั้นนะ
โอ้ดิจ่อ
อีดูไปอีอะไรจ่อกันเลยอะไรมาโบละอนกว่าไป
ไม่ตาหรอ
อะไรจ่อ
โอ้ไม่จ่ออะไรโซจ่อเนาะ
เออ อะไรโซจ่อ
เมนว่า
อนกว่าอนกว่า
เออ อ่ะพาดูบรรยากาศตลาดแรงป๊อดคึกคักขนาด ร้านปลาไหล เฮ้ย
อาโอ้บ้านหน้าให้ดูนะ
ใจเย็นใจเย็น
เย็นเลย
หมาแมวนี่
เฮ้ยเฮ้ย ยายบ้ากระป้องไปนะให้ กูละ สามสิบห้าอ๋อหัวใจห้า
เอาไปใต้เราในผู้ละไปผู้ละบ้านกระป๋องไหน โลนกว่าก็ตะไหนละเหมาะไปไปหน้าไป
นายจังแก้นายดอกก่อนนะจะเบ๊ะเลยโจกี้ไว้
เออเพโจเหนียวแอมไว้เหนียวร่องคอไว้ โจชาวกล้วยไว้
บ้านไปนะให้กูละ
ตุ๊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 
ธรรมดาหรอกไหน
ใส่แล้ว
ช่างแม่
โอ้ นี่คือบรรยากาศนะครับบางครั้งก็อาจจะไม่ได้เปย์ด้วยทุกคนด้วยก็ขออภัยเพราะว่ามันพูดกัน
อ้อยอ้อยนั่นไหน
หลายคำหลายความหลายยาวชืด
ทอน
เรารอเคลียร์กับลูกค้าเงียบก่อนจะเข้า
ไม่ ธนาคารที่จะขนาดไหน
คุณปุ้ยก็รอเงียบอ่ะคุณปุ้ยมา
ธนาคารที่เดิมมันก็มีตั้งซื้ออาหารเหรอ
จัดไปเหลืออะไรก็รับประทานเฮา
อ๋อไม่กี่เดือนไปกับมึงเอากี่
บึ้งเราเหรอแกงจืด แกงจืดอ้าวนี่นี่ได้อยู่หุงข้าว ปอฮ้อนๆเลย ต้มจืดฮ้อนๆร้อนๆเลย อันนี้แกงหน่อไม้
เอา เหลืออีกหกสิบห้า
อุ้ยแกงหน่อไม้
หกสิบห้า
นี่เอาไปลูกเจ้ากินนี่
หกสิบห้า
นี่ปะเอานี่ละ
แกอีเปลี่ยนอ้อยเลยอ้อยใจสามสิบห้า
หมูปิ้งให้ลูก
ให้
จับนั่นแหละสองอย่างพอ
ไม่คู่ละ
โอเค
ถ้าไม่นี่แลไม่อีกร้อยห้า
นี่แหละ คึกคักนะลูกค้าบ้านนี้นะ
เออไม่ไม่สามห้า
เอานะ
เออไม่ทอดลำกว่าห้าบาท ได้ก็สามสิบห้ามาเรียก
เอาไประเบียงโรลางก็ไก่โจตาไปที่ไหนไประโบนด้วย
เยอะเยอะเยอะ
อะไรแป๊กนี่อะไรโจอีก
นี่แหละเพียงมีเด้
อ๋อปะตะเอ็มนี่แต่ก็เย็นเย็นเย็นใช่ไหม อ่ะ
ยา
นี่จ้ะ
ยากระตุ้นยาบำรุงกันเย็น
ใส่ถุงเลยจ้ะ ได้แล้วแกงจืด เห็ดแล้วก็
ตกเย็น
นี่ก็นี่
ตกเย็นมา
คึกคักเนาะ
ม่วนได้
ม่วนเนาะ
ม่วนได้อยู่คุ้มนี้
ม่วนผู้นั่นผู้นี่ผู้นี่ฮะ
ม่วน อยู่คุ้มนี้เดี๋ยวม่วนเด้อ
ปิดเทอมค่อยมาจ้ะ
ปิดเทอมใหญ่
ปิดเทอมใหญ่หรือไม่ก็ปีใหม่
สามสิบสี่สิบ สิบบาท สิบเมื่อวานด้วย จะบาทเมื่อวานนี้ เมื่อวานนี้ค่อยวีนึง
ได้ได้แกงจืด
หกสิบปีเป็นร้อยนึงพอดี
โอเค ครับอ่ะขอบคุณครับ ไปจบ
ร้อยพอดีค่ะนะ
จ้า โอ้บรรยากาศตลาดเลงอยู่บ้านโพธิ หมู่ที่เก้านะครับ ตำบลโพธิไพศาลอำเภอกุสุมานจังหวัดสกลนคร คึกคักคึกคืนเลยเด้อ บรรยากาศบ้านๆเฮานะครับบ้านๆเฮา แล้วแหละได้แหละ ได้ ตูดไก่ ไปเมื่อ แยกย้ายกันจ้า เอาเธอไปบาย คึกคักคึกคืนไม่รู้อะไรเป็นอะไรนะครับ ขอบคุณครับบาย ต้องมาใหญ่